สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้วันนี้สามคู่เนี่ยจะเป็นบอลถ้วยหนึ่งคู่แล้วจะเป็นบอลลีกสองคู่นะครับเดี๋ยวคู่แรกไปเริ่มกันที่ เอฟ เอ คัพรอบสี่นัด replay ในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับไปดูฟลีตวูดทาวน์ครับทีมอันดับสิบเจ็ดจากลีกวันนะครับวันนี้เจอทางเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ทีมจ่าฝูงจากลีกวันโดยคู่นี้เจอกันมาเกมแรกเนี่ยเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับฟลีตวูดทาวน์เนี่ยเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับเกมล่าสุดแพ้เบอร์ตันอัลเบียนส์มาสามประตูต่อสองครับส่วนทางเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ชนะสี่เสมอหนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะพลีมัธมาในเกมลีกหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับฟลีตวูดวันนี้คู่หน้าจะมีทางแจ็คมาริออตกับทางเจเดนสต็อกลีย์นะครับส่วนทางเชฟฟิลด์เวนส์เดย์จะมีทางโจโจวินดัสกับปั้นเกมเป็น playmaker ครับหน้าเป้าจะเป็นทางมิเชลสมิธครับเขาต้องว่าฟลีตวูดทาวน์ฟอร์มห่วยสุดๆจริงๆนะครับไม่ชนะใครมาห้าเกมติดๆต้องมาเจอเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ที่ตรงกันข้ามกันเลยนะครับ ห้าเกมหลังสุดไม่มีแพ้และเป็นการชนะถึงสี่และรวมทุกรายการเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไม่แพ้ใครมาสิบสี่เกมติดๆแล้วผมมองว่าวันนี้แม้ว่าฟลีตวูดทาวน์เป็นเจ้าบ้านแต่ผมมองว่าไม่น่าจะมีอะไรมาสู้ได้ครับผมมองว่าวันนี้เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ชนะแน่ครับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์จะบุกมาชนะฟลีตวูดทาวน์สองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองเราไปที่ลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับไปดูแบล็กพูลครับทีมอันดับยี่สิบสามวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ทีมอันดับยี่สิบสองครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นแบล็กพูลเอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับแบล็กพูลดูไม่ดีเลยนะครับเป็นการเสมอหนึ่งอ่าเป็นการ เสมอสองและแพ้ถึงสามเกมนะครับเกมล่าสุดแพ้มิดเดิลสโบรมาสามประตูต่อศูนย์ส่วนทางฮัดเดอร์ฟิลด์มีชนะบ้างครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางควีนบาร์กเรนเจอร์สมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้แบล็กพูลเกมรุกสองแนวรุกจะลงทั้งคู่ครับคริสโตเฟอร์ฮามิลกับทางชาลีปาติโน่ครับส่วนทางฮัดเดอร์ฟิลด์จะมีทางโจนาธานฮอกครับกับทางมาตินแว็กฮอนครับในแนวรุกเหมือนกันครับก็ต้องบอกว่าแบล็กพูลผลงานย่ำแย่สุดๆนะครับในลีกไม่ชนะใครมาสิบเอ็ดเกมติดๆและแพ้ห้า แพ้มารวดสองเกมติดๆสองเกมหลังก็จะเจอฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยนะฮะส่วนทางฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์แม้จะดูไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเกมเยือนยังพอขายได้นะครับเพราะสามเกมหลังเนี่ยเล่นเกมเยือนเนี่ยหลุดแพ้เกมเดียวเมื่อดูภาพรวมต่างๆนานาแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนแต่ผมมองว่าซื้อสองมุมเชียร์ไปที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ดีกว่าครับคู่นี้ผมมองว่าฮัดเดอร์ฟิลด์เบื้องต้นจะไม่แพ้แล้วผมมองว่าเขาดีพอจะบุกมาชนะแบล็กพูลได้เลยถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายเรามาที่กาโชเซราอิตาลีกันตอนตีสองสี่สิบห้านะครับไปดูซาลานิตาน่าครับทีมอันดับสิบหกวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางยูเวนตุสทีมอันดับสิบสามครับเดี๋ยวคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกันสองประตูต่อสองครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับซาลานิตาน่าชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดเอาชนะเลเช่ สองหนึ่งครับส่วนทางยูเวนตุสชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับเกมล่าสุดเล่นในโคปาอิตาเลียเอาชนะลาซิโอมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ซาลานิตาน่านะครับคู่หน้าจะเป็นทางคริสตอฟเปียเทคกับทางบูลเยดีอาร์ลงคู่กันเลยนะครับส่วนทางยูเวนตุส เฟเดริโกเคียซ่าครับจะยืนอยู่ข้างหลังดูซันวลาโฮวิชที่เป็นหน้าเป้านะครับ ก็ต้องบอกว่าซาแลร์นิตาน่าชนะเลเช่มาเกมล่าสุดก็จริงแต่ภาพรวมยังดูแย่นะครับ เพราะ หก เกมก่อนหน้าเนี่ยพวกเขาแพ้ซะสี่นะครับเสียไปถึง สิบเจ็ด ประตูและไม่ชนะใครในบ้านมา สี่ เกมติดๆโหน่าห่วงจริงครับ ต้องมาเจอยูเวนตุสที่ ดูแล้วจะ move on จากการโดนตัด สิบห้า คะแนนได้แล้วนะครับ ดูจากเกมชนะเกมลาซิโอมาเกมล่าสุด น่าจะเรียกความมั่นใจขึ้นมาได้เยอะ แล้วก็พวกเขาค่อนข้างจะเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนเก่งด้วยนะครับ ห้า เกมหลังเนี่ยเล่นเกมเยือนชนะไปซะสี่ครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่า หนึ่ง ลูกมีแน่ครับ ต้องมาลุ้นกันว่าลูก สอง จะมาหรือเปล่าจากยูเวนตุส แต่ผมมองว่าจะมาครับยูเวนตุสจะบุกมาชนะซาลานิตาน่าได้ถึงบ้าน สอง ประตูต่อศูนย์ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกนะครับ เอฟ เอ คัพ replay รอบ สี่ ครับฟลีตวูดครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ หนึ่งสอง ครับที่ลีก